วันแต่งให้ทองคำมีลูกแฝดโอนให้อีก7หลัก เปิดชีวิตสะใภ้โรงพยาบาล วิภาวดี บัวสโรชา น้องสาวบีมกวี ทะเบียนรถซื้อบ้านได้3หลัง บัวสโรชาแฮปปี้มากตั้มพิพัฒน์สามีเซอร์ไพรส์ซื้อรถสุดหรูให้จากรถในฝันสู่ชีวิตจริง ไม่คิดว่าจะได้ขับเผยความดีงามของสามีทำแบบนี้ให้เสมอ วิเศษมากจริงๆ มีความอบอุ่นน่ารัก ให้ติดตามอยู่เรื่อยๆสำหรับบัวสโรชาน้องสาวคนสวยของหนุ่มบีมกวีที่ห่างหายจากหน้าจอทีวีไปนานมาก ได้ผันตัวเป็นยูทูบเบอร์ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า 6.82 แสนคน เสิร์ฟความน่ารักของลูกชายฝาแฝดน้องวายุและน้องวาตะ รวมถึงโมเมนต์หวานๆกับคุณสามี อย่างช่วงสิ้นปีสามีก็เปย์หนัก โอนเงินเข้าให้หลักล้านบอกว่าเป็นรางวัลการเป็นเมียที่ดี ล่าสุด 23 สิงหาคม บัวสโรชาโพสต์ภาพคู่รถป้ายแดงสุดหรูที่สามีเพิ่งถอยใหม่มาเซอร์ไพรส์ ระบุว่าพี่ตั้มบอกว่าอยากมีคนขับรถใหม่เลยซื้อน้องปอร์เช่ให้เมียขับปากไม่ตรงกับใจเลยอะขอบคุณนะคะป๊าป๊านอกจากนั้นบัวยังเผยความรู้สึกในใจว่าปอร์เช่เป็นรถในฝันของเธอไม่คิดไม่ฝันจริงๆว่าชีวิตนี้จะได้เป็นเจ้าของ บัวดีใจที่ได้รถจริง แต่สิ่งที่ทำให้รู้สึกตื่นตันมากๆ คือบัวไม่เคยขอเลย แต่พี่ตั้มเมื่อทำงานได้เงินก้อนมาเขาไม่เคยลืมบัว การได้มาแบบไม่ต้องขอมันเป็นความรู้สึกที่วิเศษมากจริงๆ แต่อย่าเข้าใจผิดเพราะถึงไม่ใช่รถ แต่แค่พี่ตั้มทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้และไม่ลืมเรา ปีก่อนนู้นเคยพับดอกกุหลาบให้ด้วยตัวเอง แค่นั้นก็ดีใจแล้ว รักนะจะเป็น supportive เมียตลอดไปครับ เป็นคู่สามีภรรยาที่น่ารักมาก ถือเป็น คู่ที่ส่งเสริมกันและกัน ทั้งนี้ค่ะเพื่อนๆเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีด้วยเยอะมาก พร้อมชื่นชมสามีที่ดี เชื่อว่าหลายๆคนอยากมีแบบนี้บ้าง รวมถึงมีคนก็ขอส่องเลขทะเบียนหรูของเจ้าตัวด้วยค่ะ พบว่าในอินสตาแกรมของบัวสโรชาอดีตนางเอกสาวก็มีโมเมนต์ให้ตื่นตาตื่นใจกันอีกครั้ง เจ้าตัวเปิดเผยภาพทะเบียนรถใหม่แกะกล่องที่คุณสามีเพิ่งจะลงทุนควักกระเป๋าเปย์ให้แบบเน้นๆ อย่างสวยฮ่าฮ่าฮ่าเปิดสินสอดบัวสโรชาค่ะ มันกับตั้ม สินสอดแหวนเพชรเงินสด 4,400,000 บาท ทองคำ100 บาท พร้อมเรือนหออีก 70 ล้าน เปรยยังไม่พร้อมมีลูกคบหากันมากกว่า 4 ปี ซึ่งได้จัดพิธีแห่ขันหมาก ทั้งคู่เปิดใจต่อสื่อมวลชนว่ารู้สึกตื้นตันที่พิธีหมั้นผ่านไปได้อย่างราบรื่น ล่าสุดทางบัวก็มีเรื่องฮือฮาเมื่อเธอนั้นได้โพสต์ภาพสลิปเงินที่สามีโอนให้เข้าบัญชีเธอเป็นจำนวนเงินสูงถึงหลักล้าน บอกอีกด้วยว่าเงินที่ให้นั้นเป็นรางวัลค่าภรรยาที่ดี โอ้ย มอบโล่สามีดีเด่นประจำปีไปเลย ตอนแรกงงมากว่าอยู่ดีๆเงินมาจากไหน พี่ตั้มก็ไม่ได้พูดอะไร จนส่งสลิปมาให้ดู รางวัลเป็นภรรยาที่ดี